สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตเยา ชาแนลนะคะ
แล้วก็ FC โอ๊ตยอ Family Fanpage นะครับพี่น้องครับ วันนี้ครับวันนี้นะครับผมจะอันดับแรกก็เลยมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาลัยนะครับผม
เอาที่ถึงหัวให้ยัง
<laughs> ขอบคุณมาลัยแรกแล้วก็มาลัยเดียวในชีวิตนะครับผมที่พี่สาวมอบให้นะครับพี่น้องครับ
เอาก่อนจะรีบตรวจเนี่ย
มาลัยแรกแล้วก็มาลัยเดียวในชีวิตนะครับผม ขอบคุณพี่นางนะครับ
พี่สาวนะคะคนเอามาไล่ไปให้น้องชายเพิ่นฮอดหม่องพุ่นเด้
ขอบคุณด้วย ครับผม
ขับรถไปบ่แม่นจักกิโลไปฮอดเอา
162 กิโลจากบ้านเรา
บ่บ้านเราน่ะแหม
โอ้
จากบ้านพี่นางไปจักโล
ไกลไกลเหมือนกันจาก
ไม่เกือบ70โลอยู่ได้บ่
ประมาณนั้นนะครับประมาณครึ่งหนึ่ง
ประมาณ 70-80โลเนาะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่นางมากสำหรับ
ก็ไกลอยู่นะ
มาลัยออนไลน์500 บาทนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวคนสวยนะคะที่ไม่ลืมน้องนะคะ
พี่สาวก็ไปเชียร์ถึงหน้าเวทีด้วยนะครับผมอย่างที่พูดลงไปในเฟซเนาะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาเว้า ความรู้สึกเนาะความรู้สึก
เออถาม ถามอันนักร้องกิตติมศักดิ์เนาะได้ขึ้นไปร้องโชว์เสียพลังเสียงเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อันดับแรกพี่น้องอันดับแรกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะพี่น้องเราบ่คิดว่าว่าสิหัวหน้าแพ้วเราสิเอิ้นไปขึ้นเวที
เออก่อนอื่นเราต้องขอบคุณก่อนขอบคุณบอสใหญ่ใจดีบอสแพรวพันธ์แล้วก็บอสบริกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่มอบโอกาสดีๆให้
ครับผมแม่นครับ
เฮาสองคน
ขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับ
ด้วยดีเสมอมาตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหัวหน้าแพ้วเนาะ ครับขอบคุณหัวหน้าแพ้วครับหัวหน้าบิ๊กพยาบาลฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะให้โอกาสเรา
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆ
ตอนแรกเพิ่นให้โอกาสเราตั้งแต่ไล่อยู่ของไอ้ในตาของอันแสงทองฟินแลนด์นั่นแหละไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับก็โชว์นี้ก็โชว์แรกมันอาจจะไม่ดี
ตื่นเต้นบ่คะ
ตอนแรก อย่างที่เห็นแหละพี่น้องอย่างที่พี่น้องเห็นเนาะ ตอนแรกมันไม่ดีก็คือว่า มันตื่นเต้นไง <laughs> บ่เคยได้ขึ้นจักเทื่อเนาะบ่เคยได้ลองมีแต่ลองเล่นลองมา
ถามถ้าเรามาถาม FC ว่าสำหรับโชว์มืออยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
สำหรับใครที่ได้ดูเนาะ
แม่นสำหรับใครที่ได้ซื้อบัตรเข้าไปดูนะคะอยากถามว่า
เป็นยังไงบ้าง
โชว์วันนั้นเป็นไงบ้างนะคะแต่ว่าสำหรับเรานี้คือเราก็
เต็มที่นะผมคิดว่าโอเคนะ
แม่นค่ะสำหรับโอเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นเต็มที่แล้ว
ไม่ เยานี่อยู่หน้าเวทีไงก็อยากถามเยาว่าโอเคไหมอยากถามเมียว่าถามพูดอยู่หน้าเวทีว่าโชว์เป็นไงก็คือโชว์ภาพรวมแล้วก็โชว์เรื่องเสียงร้องเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลิศอยู่ดีอยู่กะ แบบว่ามันเข้ากันนะพี่น้อง เราไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะคือขนลุกเลยนะขนลุกเลยนะคือแบบว่าจั่งใดล่ะมันเป็นโชว์ที่แบบว่าเออยิ่งใหญ่แบบจั่งใดล่ะ
เป๊ะใช่ทุกคนก็เล่นสมจริงกันหมดนะครับผม
เออๆๆใช่ทุกคนยืนเบิ่งแบบ
พม่า
นี่เลยอะ
ก็เล่นสมจริงครับอีหลี
แม่นทีมงานทุกคนเล่นเต็มที่มากนะคะ
ชอนไทยก็เล่นสมจริงนะครับพม่าก็เราก็คัดเลือกเอาหน้าตาด้วยนะครับ
โอ้ มาคัดเลือกหน้าตาอิหยังล่ะ
พอหยอกได้
ทีมงานมีส่ำนั้นเด้อ
หยอกนวลหยอกนวลคอตุ่มคอตุ่มไปหยอกนวลอยู่
เนี่ยแหละก็ขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณเนาะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณบอสใหญ่ที่ให้โอกาสเราได้แบบว่ามีโอกาสได้ไปหาประสบการณ์นอกพื้นที่แบบนี้นะพี่น้องเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เราเคยไปอะ
เออบ่เคยคิดเลยว่าสิได้ไปขึ้นเนาะ
แล้วก็อันสาวน้อยบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะบ้านบอสโจน่ะเป็นครั้งแรกที่เราเคยไปนะคะที่เรา
แม่นๆครับเราก็เห็นอยู่แต่อยู่ใน YouTube แกเนาะ
แม่นเราบ่ค่อยได้
แกก็ YouTube ดังเหมือนกัน
แม่นไม่ค่อยได้ไปแล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ไปหาประสบการณ์นอกสถานที่แบบนั้นนะคะก็ประทับใจมากเนาะ ก็ดีใจมากที่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าดีใจอยู่บ่ที่ไป
เดี๋ยวเนาะข้อยก็ บ่เคยไปจักเที่ยเดะ
เออมันโดมก็ใหญ่มากเลยนะครับเขาไปพ้อ <laughs> ไปเจอนักร้องในดวงใจด้วย
อืมนั่นเลยพ่อ สาวสวยแอนอรดีนะคะเป็น
เป็น FC
นักร้องในดวงใจเพิ่นนะคะ
น้องแอนมาตั้งนานแล้ว
เพิ่นได้ถ่ายรูปนำเด้
ถ่ายรูปน้องความเป็น FC น้องแอนมาแต่โดนแล้วจอย
อ้อ
ตั้งแต่เราอยู่ประถม เนาะแล้วก็เราก็ย้ายมาอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็เราก็มาเล่นหนังไอ้
สวย
ไทบ้าน ไทบ้านสะไอ้ไทบ้านอินดี้น่ะ
ตัวจริงสวยมาก
ผู้เว้าไทบ้านอีสานอินดี้เออเพิ่นเรามาเล่นสวยสวยตัวจริงสวยมาก
ตัวจริงสวยมากค่ะ ร้องเพลงประชันกันกับแพรวพราวโอ้เลิศมากมีแต่คนสวยๆแพรวพราวก็เก่งแอนอรดีก็เก่งนะคะ
หัวหน้าแพรวหล่อหล่อหล่อแอนอรดีคอยเดา
<chuckles> หล่อสายหวานบ่
ตัวจริงนะตัวจริงสวยมากสวยมาก
หล่อสายหวาน สวยค่ะขาวน่ารักตัวเล็กมาก
พวกไปว่าไอ้แดนของฝั่งไอ้สาวน้อยก็ส่วนมากก็จะเขาเจ้าเห็นดูนะเขาเจ้าสิเบิ่งแพรวกับบิ๊กมากกว่านะบางว่า <laughs> เจ้าสิเบิ่งเฮาก็สิเบิ่งแอนแล้วนี่เฮาบ่เคยเห็นเนาะ
เอาก็ แต่เราก็ยังเบิ่งเขาเจ้า
เออ เฮาก็เบิ่งแอนอรดีเบิ่งเห็น
ก็บ่ค่อยเห็นบ่เคยเห็นไงเราก็ยังเบิ่งเขาเจ้าเนาะ
บ่เคยเห็นเนาะ เจ้าโอ้คือบ่งามบ่ได้คือบ่ดีแท้ตัวจริงนะมีโอกาสได้ถ่ายรูปด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากแต่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีเดียวกันผมบ่คิดบ่ฝัน นะครับแต่เสียงก็เต็มที่พูดอันดับแรกคือเดี๋ยวบอกถึงเสียงอันตอนที่ขึ้นไลฟ์ครั้งแรกอยู่ไอ้ ในตาไลฟ์กลุ่มปิดก่อนนะครั้งที่21มั้งตอนนั้นจำได้ นะครับ หัวหน้าแพ้วเนาะหัวหน้าแพ้วโทรมาว่าบอกว่าให้ เฮ้ยเจ้าขึ้นเด้อ บางระจันว่า
ซ้อมซ้อมแบบคักเข้าห้องน้ำก็ซ้อมนอนก็ซ้อมตื่นขึ้นก็ซ้อม
ส่งดีดเพลงมาบางระจัน เป็นโชว์นะช่วงเป็นโชว์เอาแบบนี้เลยท่าน ก็ไปฝึกร้องมาเนาะฝึกร้องมาก็ อุ้ยดีร้องดีเลยแหละ ร้องดีนะฝึกตอนซ้อมนี่ร้องดีเองแต่เวลาตอนขึ้นเวทีพี่น้อง
ตื่นเต้นบ่
มันตื่นเต้นเด้ว่าคนอยู่หน้าเวทีหลายกล้องเกิงเต็มอยู่
บ่เคยขึ้น
เราไม่เคยเนาะ
บ่เออมันเป็นครั้งแรกเนาะ
เฮาบ่เคยพี่น้อง
ก็ทำได้แค่นั้นก็ถือว่าดีโอเคมากนะแต่ว่าเราฟังอยู่ในอยู่ข้างหน้าอยู่ในสตูนั่นคือ
ฟังมอนิเตอร์มันบ่ค่อยได้ยินในหั้นไงก็เลยข้อยเลยร้องแรงไปมันกลายเป็นตะคอกซะนี่
เออ
มันก็เลยแบบผลงานออกมาคือโอ้ พอเรามานั่งดูไลฟ์จบเรามานั่งดูไลฟ์สดเนาะ
เออมานั่งฟังแบบเสียงแบบหัดร้องแบบจั่งใดล่ะเออก็
ในโทรศัพท์ ไม่ได้เลยเสียงไม่ได้คือ
ขอโทษขออภัย FC ด้วยเนาะ
ครับผมขอโทษด้วยเราก็มือใหม่เนาะ
ที่แบบว่าแม่นมือใหม่แล้วก็ไม่ใช่บ่แม่นนักร้อง
เราไม่เคยนักร้องมืออาชีพด้วย
บ่แม่นนักร้องมืออาชีพแล้วพี่น้องเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถ้าแบบว่ามันก็บ่ม่วนอีหลีนั่นล่ะ
มันไม่ได้เลยฟังไม่ได้ฟังไม่ได้เลย
อืมอีหลีเรามาฟังอยู่ในไลฟ์สดแล้ว
บางระจันคืนบางจัน
ฮ้องแบบตะคอกเลยแหละแต่ก็
มันไม่ใช่ร้องเพลงมันตะคอกคือ
เราก็ดีใจแล้วเราจะก็ทุกคำติชมเราก็นำมาปรับปรุงแก้ไขเนาะ
ใจมันเต้นแห้งไงตอนนั้นคือใจมันตุบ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 เต้นแห้ง
ตื่นแรงแม่นบ่ตื่นแรง
มันก็เลยแบบ
ใครต้องบ่หลงฮอดเนื้อ
จังสินะฮะ
ใครต้องบ่หลงฮอดเนื้อ
ไม่เนื้อไม่เป็นคนไม่หลงเนื้อนะเวลาร้องเพลง
บาดไปร้องอยู่พู้นเนาะไปร้องอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แฮ่งมายืนแบบหน้าเวทีแบบโอ๊ยลุ้น
เมียถามว่าเอ้า
ลุ้น ลุ้นจนสิเหี่ยวเหี่ยพู้นล่ะพี่น้องเอ๊ยลุ้นลุ้นย้านผัวหลงคีย์ย้านผัวจั่งใดล่ะย้านร้องแบบว่า
รุดยันรุด
เออย้านร้องหลุดแหมเพราะว่ามันขึ้นเวทีใหญ่เดะพี่น้องเนาะแบบว่าจั่งใดล่ะคนเราบ่เคยขึ้นเวทีแบบนั้นแล้วมาขึ้นเวทีแล้วก็ แบบว่ามีแบบศิลปินหลายคนแรงเนาะ
แล้วเราก็เป็นนักร้องหลักด้วยทีนี้น้องๆก็
แม่นมากหน้าหลายตานำจั่งซี้น่ะ
มาลองฮุกให้ซื่อ
ย้านเพิ่นตื่นเต้นย้านเพิ่นหลุดเนื้อจั่งซี้นะแต่ก็ทำได้ด้วยดีนะพ่อเก่งมากนะจ๊ะตบมือให้
ไม่แล้วไอมีคนถามว่าตื่นเต้นไหมคงจะตื่นเต้นกว่าอยู่นู่นกว่าครั้งแรกเนาะที่ขึ้นนั่นสินะ ความเป็นจริงแล้วบอแมนพี่น้อง ไม่ตื่นเต้นเลย สบายกลายเป็นสบายมากแบบใจเนี่ยบ่เต้นครับใจธรรมดาเลยแบบ
อื
ขึ้นไปเนี่ยคืออยากร้องแบบอยากโชว์มากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ม อยากแสดงเลย
เสียแก้ไขอยากแก้ไขนะ
บ่แม่นว่าบ่ตื่นเต้นดอกคือเพิ่นอยากแก้ไขแบบว่าแก้ไขที่รอบก่อนแบบว่าเสียงมันออกมาแบบนั้นมันเป็นเสียงแบบ
เราทำมาออกมาได้ไม่ดี
แม่นมันเป็นเสียงแบบตะคอกมันเป็นเสียงแบบเพิ่นก็ว่าอยู่ตลอดเลยเพิ่นอยากแก้มือใหม่อยากแก้มือใหม่จั่งซี้นะแล้วพอแพรวพราวพอบอสแพรวพราวให้โอกาสได้ไปร้องอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นก็แบบว่าอยากแก้ไขตรงนั้นเนาะให้มันดีขึ้นจั่งซี้นะอยากรู้ว่าเจ้าของจะเฮ็ดได้ดีมากมายส่ำใดอิหยังซี้นะแต่ก็โดยรวมก็ออกมาคือเลิศมากนะคะทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงเนาะทีม costume ทีมแดนเซอร์น้องๆก็
เราก็เลยลองให้เต็มที่ แมนครับ ทุกคนเลย ทีมทุกคนเลยสุดยอด
สุดยอดอีหลีสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง
นะครับสุดยอด <laughs> แต่ถือว่าไงเนาะ <laughs> กะ นั่นแหละมันก็ตื่นเต้นตอนแรกเราบ่เคยมาตื่นเวทีสิเราบ่เคยโชว์ แต่นี่เรามาขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยากแก้ไขมันเลยลืมความตื่นเต้นไปเลยอยากร้องให้ดีสุดจังซี้นะ
ก็ขึ้นเทื่อสองเทื่อสามมันก็จะเซาตื่นเต้นไปเรื่อยแหละแต่นั่นมันเป็นเทื่อแรกไงเนาะ
ความจริงแล้วขึ้นสาวน้อยแฮ่งเป็นตื่นเต้นเลยเนาะ
แม่นคนหลายๆแฮ่งเป็นตาตื่นเต้นตั่ว
ยาวแฮงเลยเอ้าคือร้องได้
ข้อยแฮ่งย้านเจ้าตื่นเต้นอยู่แฮ่งย้านเจ้าหลุดคีย์อยู่
แล้วก็ลงมาแบบพวกเอกอ่ะอื้อสินะแบบโอ้ดีใจนะ
เออน้องเอ๊ก็เลิศมากนะที่
เอก็สุดยอดนะเอร้องดีมากเลยนะ
โชว์แม่นาคน่ะเลิศมากกับพี่หมีอะ ทีมงานบอกซื่อๆซะไปนั่งเบิ่งมื้อนั้นโชว์ของทีมงานเราทุกโชว์น่ะคือเลิศจริงๆเลิศอีหลีเลิศอีหลีทำออกมาได้ดีดีทุกคนเลยนะคะขอชมขอชม
เป็นโชว์ที่ไป ฟังเขาก็ตบมือให้ทุกคนเลยตบมือทุกโชว์ตบมือให้ยังแบบขนลุกนะ
ขอชมทุกโชว์ของทีมงานเราแม่น
แม่นาคขนลุกมาก เนาะ
เราเฮ็ดได้ดีดีมากเลยแหละ
อันแรกขนลุกมากเลยไอ้บางระจัน
ก็ แล้วสำหรับทีมงานเขาเจ้าก็โชว์ดีอยู่นะพี่น้องเนาะแดนเซอร์เขาเจ้าเต้นได้เลิศมาก
แมนโชว์แดนเซอร์เขาสวยว่าเขาเป็น
ใช่ค่ะ
หมอลำมูหมอลำเพลิน
แดน เขาเจ้าก็เต้นได้เลิศอยู่เลิศมากนะคะเขาเจ้าเต้นแบบได้
เขามีครูระดับแบบมาสอนเนาะเขาก็สุดยอดเหมือนกันสมเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเนาะ
อืม
เพราะว่าหมอลำเขาเป็นหมอลำดังเด้หมอลำดังเป็นหมอลำรับรางวัลพระราชทานเนาะครับเนาะ มีดินยินดีมากดีใจมากจริงๆบอกตรงที่ได้ไป
อืม
โอ้ย
เอาแหละทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ มาเว้าความรู้สึกให้ฟังเนาะพี่น้องว่าได้ไปยืนอยู่ณจุดตรงนั้นทั้งขนาดเหย้าบ่ได้ขึ้นเวทีแล้วยังเหย้ายังตื่นเต้นจนสิเหี่ยวเหี่ยพู้นล่ะพี่น้องตื่นเต้นนำเพิ่นแรงย้านเพิ่นร้องผิดคีย์ย้านร้องหลุดย้านขายหน้าขายตาบอสแพรวพราวกับบอสบิ๊กที่เพิ่นอุตส่าห์มอบแบบว่าไว้วางใจให้เราไปเป็นนักร้องนำจั่งซี้มาแบบ
ครับผม ครับผม หัวหน้าบิ๊กแล้วยังว่า
ตื่นเต้น
แก้ตัวเลย คือ ไม่เหมือนวันนั้นนะโอ้ไม่เหมือนแน่นอนไม่เหมือนแน่นอน
เดี๋ยวเราต้องหาโอกาสไปถ่ายคลิปกับบอสแพรวกับบอสบิ๊กเนาะ
ได้ครับได้
เรื่อง แบบว่าที่มอบ
เดี๋ยวจะไปถ่ายเดี๋ยวคลิป
แม่นไปขอบคุณเพิ่นจั่งซี้นะ
หน้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปขอบคุณเพื่อน
แม่นเดี๋ยวจะมีดอกเดี๋ยวมีดอกเดี๋ยวจะไปขอบคุณเพิ่นอยู่ที่ให้โอกาสได้ไปยืนบนเวทีนะคะ
ครับ โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาเว้าความรู้สึกให้ฟังว่า
ความรู้สึก เกิดมาสั่นครั้งหนึ่งเนาะ
ดี แม่นเกิดมาครั้งหนึ่งที่ได้ไปหาประสบการณ์แบบนั้นคือดีใจมากขอบคุณมากขอบคุณ
<laughs> มีโอกาส
FC ขอบคุณแพรวพราวขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบว่าเนาะร่วมมือร่วมใจกันจนแบบว่าการโชว์การแสดงของพวกเราออกมาได้สำเร็จลุล่วงนะคะเหย้าไปเชียร์ซื่อเหย้ายังดีใจแหมขนลุกเลยพี่น้องขนลุกอีหลี
ครับผม แม่นครับมันเป็นโชว์ให้เขาดูด้วยแหละปัญหา
แล้วสุดท้ายก็ ขอบคุณมาลัยจากพี่สาวนะคะนี่
ขอบคุณครับผมขอบคุณเจ๊นางด้วย
นั่งรถเอาไปให้น้องตั้งไกลนะคะ
<laughs> ไปชมด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็
โอเคพี่น้อง
มาเล่าประสบการณ์
โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฮะกด Subscribe ช่องโอ๊ตเยานะฮะโอ๊ตเยา Channel ด้วยแล้วก็ โอ๊ตเยา Family แฟนเพจนะครับพี่น้องแฟนเพจเราจะชื่อโอ๊ตเยา Family นะครับพี่น้องครับโอ๊ตเยาแล้วก็วรรคแล้ว
ใช่ค่ะเราเปลี่ยนเพจใหม่แล้ว
Family ภาษาอังกฤษนะครับผม
ตัวเก่าอย่า
มีเพจนี้เพจเดียว
ตัวเก่าบ่ต้องไปติดตามบ่ต้องไปเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าเรา
ไม่ได้ลงแล้วนะครับ
ก็ไม่เคลื่อนไหวแล้วนะคะ
ครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าคลิปลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ